โอเคครับเดี๋ยวเรามาเขียนโค้ดกันครับให้ตัวละครเคลื่อนที่ยังไงนะครับสิ่งที่เราควรทำก็คือว่าให้เราเวลาเราจะทำการรันรันเกมอ่ะการรันเกมมันคือการอัปเดตนะครับตัวฟังก์ชันที่เม็ตดต่อที่เราใช้ก็คือเม็ตดต่อที่ชื่อว่า void update ตัวนี้นะครับเราสามารถเขียนโค้ดในการจัดการการเดินได้นะครับอย่างเช่นเราประกาศตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะฮะชื่อว่า horizontal นะฮะแนวนอนเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ใส่คีย์ตัวหนึ่งในการที่เพิ่มแนวนอนเข้าไปนะเช่น x Law นะครับชื่อว่า horizontal นะครับก็คือตัว A กับตัว d เนี่ยแหละเอาไปใซ้ายขวาอะไรเงี้ยใช้ขวาเรียวกว่า horizontal นะครับเี่็เรียนไปแล้วแหละครับร เ,เราเขียนโค้ดดูนะครับอันที่สองคือว่าเราจะผูก r ิจิตบอดีเข้าไปในตัวโค้ดเราก็คือเราควรจะประกาศตัวแปรที่ชื่อว่าอ็อบเจกต์แล้วกันนะไม่ใช่ตัวแปร Rigid Body ้นะครอันนี้อาจจะต้องผมอาจจะต้องพิมพ์เอง r ิจิตบอดี้ทนะครับเขียนถูกเปล่าวะดิจิตมีตัวดีด้วยนะ Rigid Body ้ทูนะครับ <Okay. S 2> เพื่อเพื่อเชื่อม Object อต์นะฮะทีนี้ในตอนในตอนประกาศเนี่ยให้เราทำการตอนประ,อ,ะอันนี้มันเหมือนเป็นตัวส t าร์นะครับเหมือนคอนสตรั c เตอร์อืมก็คือเราใช้ Rigid บอดี้ 2d นะครับมีค่าเท่ากับเ e t คอมโพเนนต์เพราะเราจะเอาตัวละครเราเนี่ยมาผูกกับโค้ดตัวนี้นะฮะ<น>พิมพ์คำสั่งคําว่า Get Component ์ร g จิ อันนี้ก็จะทำคล้ายๆคล้ายๆเดิมส่วนในในวงเล็บไปด้วยนะคล้ายๆเดิมในทุกๆเขาเรียกว่าในทุกๆทุกๆโค้ดอ่ะ nice> ที่คุณจะจัดการกับเทเยอร์คุณก็ก๊อปตรงนี้ไปได้เลยนะเพราะมันจะมันจะปลูกดิจิตบอดี้นะครับในโค้ดตัวนี้ต่อมานะฮะไม่เจอเด้อแล้วหนูจะยังอะไรมุ่ย Okay. อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ใช้กันบ่อยๆก็คือตัว void fix update นะครับคือว่าเราจะทำให้มันให้ออบเจกต์มัน,ม,นมันเปลี่ยนตำแหน่งอนะ่ะ velocity ให้เขาเปลี่ยนให้มันเป็นให้มันสามารถใช้ในทุกๆฟังก์ชันได้ okay. โลด horizontal ออเปลี่ยนตัวแปรภายในตรงนี้นะครับให้เป็นตัวแปรตัวนี้ังไงต่อ ให้ทำการคำนวณโดยการใช้เวกเตอร์เวกเตอร์ ur, 2ก exactly. so yeah. yeah. so uh, yes, ็ค mm ือ 2D นะใส่คำนวณโดยการใช้ horizontal นะครับแล้วก็ใส่ตัว rigid body 2D d o velocity นะฮะ dot y ก็คือทำไมมันใช้ตัว y ใช้กัน y นะครับ้ใชกน y ตัว okay. Y นะ u n i v e l o c i t y Gen Y ทำไมใช้ g ว n Y อะลองรันดูอ๋อเดเดี๋ยวก่อนรันมันต้องผูกก่อนนะมันต้องเอาเอาเดี๋ยวนะเออโปรแกรมผมมันอยู่นโอเค ตัวนี้นะฮะมันคอมไพล์แล้วคอมไพล์เสร็จนะครับในออบเจกตัวเนี้ยออบเจกจอนไอดู object, ของผมเนี่ยนะครับจะต้องใส่โค้ดเข้าไปวิธีการก็คือลากให้ลากโค้ดตัวเนี้ยใส่เข้าไปในออบเจกตัวนี้นะฮะแล้วก็ปล่อยนะครับจะเห็นว่ามันมีโค้ดจอนมูฟเมนต์เนี่ยใส่เข้าไปในออบเจกของผมแล้วนะครับเอาแล้ว <are> ผมว่ามีปัญหานะฮะ <are> เดี๋ยวใหม่นะซีนผมตอนนี้มันยังไม่มีมันยังไม่มีจอนฮะเดี๋ยวลากใหม่ลาก ไปหมโอเคตอนนี้มีแล้วนะฮะกดลันเกิดอะไรขึ้นนะครับอืมสา้องเออเออกลิ้งครับมันกลิ้งมันกลิ้งเห็นไ,ไหมฮะตอนนี้เคลื่อนที่ได้แล้วเราสามารถควบคุมออบเจกต์ดีได้แล้วนะครับมันก็หล่นเง้วเอาละใกล้จบแล้ว มันต้องฟิกซ์บางอย่างนะครับอย่างเช่นอย่างเช่น constraint นะครับเราสามารถฟรีซฟรีซได้นะครับก็คือว่าให้ไปที่ rigid body นะครับเราไม่อยากให้แกนไหนหมุนเช่นเราไม่อยากให้แกนไหนหมุนนะครับเราก็ไปที่ constraint นะครับแล้วเ,เราก็ไปคลิกที่แกนแ,แกน set เหรอแกน set วะมันให้แกนแ e t วะ ิกโรเทชันนะฮะแการแซดโอเคไม่ให้มันหมุนนะครับรันดู ue, <Yeah. S 1> ฮะรันดูฟิกได้ไหมเพราะมเป็นแคปซูลไงแคปซูลมันมันหมุนไนงะมันหมุนได้นะครับกดลันดู ue, ครับอันนี้ก็พร้อมโอเคไม่กลิ้งแล้วนะฮะก็เดินได้นะครับเโอเควันนี้ก็ประมาณน,นี้นะครับก็คือรู้จักการใช้ออบเจ t ตูดแหละนะครับจริงก็คล้ายๆกับคล้ายๆกับ ที่เราสอนกันไปครั้งที่แล้วนะครับที่เป็น 3D แต่นี้เรามาทําเป็น 2D ซึ่งถ้านักศึกษาพอจะทําได้นะครับพอจะทําได้ตามสคริปต์เขาอะเครื่องของอาจจะมีปัญหาว่ามันละเอียดเยอะไปหน่อยมันก็เลยแบบสเกลผิดๆนะครับถ้าเราไปทําอยู่บ้านดูแล้วมันมันมันรันได้มันเวิร์กก็ก็ลองดูนะครับอย่างเช่นไปเติมเนี่ยเช่นไปเติมถ้ากด W ให้มันกระโดดอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ไปเขียนฟังกชันกระโดดคุณก็ไปลองไปเขียน เขียนดูนะให้มันกระโดดได้เยขาก็จะค่อยๆสอนเรื่องสปีดเรื่องการใช้มันก็เป็นคล้ายๆเราอ่ะครั้งที่แล้วนะครับก็นั่งไล่ดวนเอาเองแล้วกันเนยโค้ดเหมือนกันเลยโค้ดอันเดียวกันกับกับเราอ่ะเช็คกลาวแต่ว่ามันทำเป็น 2D ครับเราก็ลอกลอกโค้ดเข้ามานะครับอาจจะใช้ฟังก์ชันคนละแบบก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะก็ คิดว่าน่าจะเป็นไกด์ละแต่มันอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงไทรสไปเราเราวาดแล้วมันไม่ไม่เลี่ยงกันเฉพามจะไปลองลองนั่งไล่แก้ดูนะเพราะว่าตอนรันเดโมหมันก็รันได้อยู่ครับโอเคประมาณนี้นะครับถ้าเรามีเวลานะมันแค่40นาทีนะครับก็ให้เราไปดูว่าว่ามันมันคอนโทรลถึงตรงไหนนะครับมันสามารถที่จะเอา ปืนมายิงได้ไหมใช่ไหมจะยิงปืนยังไงศัตรูมันหันหน้าหาเรายังไงอะไรเงี้ยก็ลองดูเฉยๆก็ได้ครับแล้วก็ลองลันตัวของโค้ดตัวอย่างก็ได้นะถ้าแบบไม่อยากพัฒนาเองนะครับเราก็ไปดูตัวอย่างแล้วเราก็ทําความเข้าใจนะต้องเข้าใจแบบที่ผมทําอ่ะค่อยๆไล่มันตรงนี้ใช่หรือเปล่าวะเอ้มันยังไงวะอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับลองเอาตัวอย่างมาให้ดูนะ จริงตัวอย่างนี้ก็เป็นโปรเจกต์วิชานี้ก็ได้นะใครอยากจะทําก็ทําดูนะครับซึ่งตอนนี้ผมเจอตัวอย่างกับเยอะมากดีดๆเยอะมากนะครับภาษาไทยก็มีนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมโพสต์ให้นะครับแต่ภาษาไทยมันเจ็ดชั่วโมงอะ่ะผมว่ามันนานไปนะครับใครที่อยากจะทําทําเป็นเร็วๆก่อนที่ผมจะสอนก็ไปเรียนกันได้นะครับมันเจ็ดชั่วโมงไงมันเยอะไปนะครับผมเอาแบบให้รู้คอนเซป t นะครับแล้วก็ลองไปทําเล่นๆกันดูนะครับทําได้ไม่ได้ยังไงไม่ซีเรียสครับ แต่ว่าเอาเป็นประสบการณ์แล้วกันนะครับในการที่เราจะลองทำส่วนนี้ดูโอเคนะฮะคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์แหละนะฮะได้มาลองทำเล่นๆด้วยกันนะครับแล้วก็ดูการใช้เครื่องมือดูการใช้ลีลาในการสร้างเกมนะครับก็หวังว่าทุกท่านจะลองไปฝึกดูนะก็ดูคลิปเขาแล้วก็เอาโค้ดเขามาแกะๆดูนะครับก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ในการเริ่มต้นในการเขียนรอบหนึ่งครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับ